ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรากลับมา วัด วังนาคินปู่ย่าพญานาคนะคะวัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพานะคะ ไปเอาไปชมเนาะ ค่ะกับบรรยากาศนะคะอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุบลนะคะวัดโนนสวรรค์ศิลาอัมพานะคะท่านผู้ชม อ่ะ ชมบรรยากาศเนาะแล้วแอดก็ได้จุดธูปนะคะขอโชค นะคะ กราบพระเจ้าค่ะ นะคะขออนุญาตไทยเด้อ วันนี้ก็มาขอโชค ค่ะ
ไม่ลอย เออเพิ่นก็บีบคออยู่เนาะแล้วก็แลบลิ้นแบบนี้ คือกัน
เพิ่นหัวเราะ
องค์ปู่องค์ดำแสนโองค์เดียวกันกับปู่องค์ เห็นบ่ เอาไว้ตั้ง
แสนสิริจันทามหานาคราช
แจ้งบ่ ไม่ต้องเอาแล้วมาบ่ เออลายนอนก็ได้ เห็นหน้าหนูไหมนี่ ถ้าสมมติว่ามันใกล้ ไม่ให้ปาก
อ่ะ
มันใกล้ใช่ไหม
แล้วเราก็จะไปรอดนะคะ อ่ะ รอดเบิกทรัพย์บาดาล นะคะ
อะไรนะ
387
ไม่ติดทั้งสอง
แนวทางนะคะ 387